ดีครับผม เดี๋ยวพาชมกระเบื้องโรงจอดรถหลังจากที่ยาแนวแล้วนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน เป็นลายใหม่ของเฟสใหม่ของเรา นะครับ มาชมไปพร้อมๆกัน เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้หน้างานของแต่ละท่าน ฝนน่าจะตกต่อเนื่อง ขามทะเลสอก็เหมือนกันครับ ตกต่อเนื่องตลอดวันนี้ก็ครึมๆมานั่นเอง แต่ว่าไม่ได้ ไปปล่อยมาแต่ไม่ได้รุนแรงอะไร พอที่จะทำงานได้ ทีมงานเรามีการสั่งปูนแล้วก็เกิดความเสียหายปูนสำเร็จนะครับ ที่เราได้แบ่งปันกันไปสรุปทีมงานเราก็ แบ่งปันข้อมูลต่อว่า ผู้รับเหมาต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด เขาน่าจะจ้างทั้งของทั้งแรง จ้างทั้งของทั้งแรงนะครับแล้วเกิดความเสียหายของการสั่งปูนสำเร็จมาเทหน้างานทีนี้รถเข้าไม่ได้ นะผู้รับเหมาก็เลยต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด ทาง ร้านวัสดุทางแท่นปูนทางบริษัทเขาก็ คุยกันเคลียร์แล้วตรงนี้ว่าสรุปแล้วให้ใครเป็นคนรับผิดชอบ ดังนั้นนะครับสำคัญนะครับ สมมติห้าคิวตีไปกลมๆ สองพัน บาทนะฮะสองพันสิบคันหนึ่งเนี่ยคือ หนึ่งหมื่น บาทนั่นนะ รถปูนที่วิ่งมาเนี่ยถ้าห้าคิวเนี่ยตีไปกลมๆเลยนะ หนึ่งหมื่น บาท เป็นต้นทุนเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องบริหารหน้างานให้ดี เดี๋ยวเราจะพาทีมงานเรา ดูกระเบื้องโรงจอดรถหลังจากที่ยาแนวแล้วสวยงามขนาดไหนแต่ก่อนที่จะพาไปอยากที่จะแบ่งปัน เคล็ดลับเทคนิคง่ายๆในการทำคอนเทนต์ เพราะคนส่วนใหญ่ ผลผลิต เขาเรียกว่าผลผลิตแล้วกันผลผลิต ของคอนเทนต์ ผลผลิตของผลลัพธ์มันน้อย เพราะเราคิดเยอะ เชื่อไหมมีคนอยากที่จะทำคอนเทนต์เยอะมากๆเพราะเราเข้าใจว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ไหน แต่คนส่วนใหญ่ ไม่ได้ทำหรอกครับเพราะเขาคิดเยอะ เคล็ดลับง่ายๆที่อยากที่จะใช้ที่อยากที่จะแนะนำให้ทีมงานเราใช้คือ อย่าทำให้มันเป็นเรื่องยาก อย่าทำให้มันเป็นเรื่องยากอย่าทำให้เรื่องของคอนเทนต์เป็นเรื่องยากคือ ฉันจะต้องไปหาความรู้จากแหล่งที่ไม่มีใครเข้าถึงเลย ฉันจะต้องเอาความรู้ที่ใหม่ที่สุด เอาสิ่งที่มันลึกซึ้งที่สุดที่มันชำนาญที่สุด ที่คนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ยังไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าเรามีอารมณ์นี้เป็นไงครับโอ้โหมันดูเยอะมันดูยากมันดูหลายอย่างอ่ะ เห็นไหมอย่าทำให้มันเป็นเรื่อง ยาก ง่ายๆแล้วก็ตัดสินใจลงมือทำคุณจะมีผลผลิตโคตรเยอะ พาชมกระเบื้องก็พาชมได้ไม่เห็นยากเลยพาชมสีก็พาชมได้ พาชมพื้นที่โดยรอบก็พาชมได้ โอเคนะอย่าทำให้มันเป็นเรื่องยาก จัดไป <laughs> วันนี้หน้าโครงการเราจะมีรถผ่านสัญจรตลอดนะครับ เยอะกว่าปกติเยอะกว่าทุกๆวัน เพราะว่า มีตลาดนัด เย็นวันศุกร์จะมีตลาดนัดที่ลานอเนกประสงค์อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา คนจะเยอะมากๆทั้งคนซื้อและคนขาย <laughs> เยอะมากๆนะครับแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดคนก็จะจับจ่ายใช้สอยกัน มีการหมุนเวียนกัน นี่กระเบื้องโรงจอดรถ ยาแนวแบบเนียนๆเลย ร่องเล็กมากๆน่าจะประมาณหนึ่งมิลได้ ร่องเล็กมากๆตอนนี้ผมนั่งอยู่ชิดนะครับชิดกับผนังตัวบ้านนะ เราก็จะมองเห็นเลยว่าเอ้ย slope ถูกลาดไปด้านหน้า นะ ถูกลาดไปด้านหน้า หกสิบคูณหกสิบ สีเทา ลายอะไรดีล่ะลายฟุตบอลแล้วกันถ้าว่าง่ายๆแต่ของเขาก็จะมีชื่อเรียกของเขานะ ชื่อเรียกของเขาว่าอะไรกันแล้วแต่แต่ของเราเรียกลายฟุตบอลแล้วกัน <laughs> จะดูสวยมันจะเข้ากับสีคานรอบบ้านเราตรงนี้ หลังจากยาแนวแล้วก็ดูสวยงาม ร่องเล็กๆยาแนวสีขาวหมดเลย เรายาแนวสีขาวทั้งหลัง บางที่เขาก็ยายาแนวสีเทานั่นนี่ตัวนี้บางที่แต่จากที่ทำมาผมว่ายาแนวสีขาว มันทำให้ตัดแล้วก็ทำให้ร่องคมมันดูมันดูขึ้นมา ทำให้มันมี สัดส่วนที่ชัดเจนมากมากยิ่งกว่า สีขาว กระเบื้องสีดำสีอะไรผมก็ใส่ยาแนวสีขาวหมดเลย พื้นที่โรงจอดรถจอดรถได้สองคันนะครับ แต่ว่า ไม่ใหญ่เท่ากับเฟสเจ็ดที่ผ่านมา ตัวนี้ จากปริมาณกระเบื้องที่เราสั่งมา ทีมงานปูสองวันจบ ช่างปูกระเบื้องคนเดียวปูสองวันจบ เหลือเก็บงานด้านหน้าเขาจะเก็บหลังจากที่เท ถนนเรียบร้อยแล้วนะครับมาเก็บตรงนี้ ระดับระยะมันจะชัดเจนไม่ต้องมาแก้งานหลายรอบ นี่เหล็กฉากแล้วก็วางเหล็กกลม นะฮะนี่ก็ประตู สไลด์ ประตูสไลด์ โอเคไหมครับ อืม ปกติเขาจะไล่แผ่นเต็มมาจากด้านหน้านะบางบางคนก็ไล่แผ่นเต็มมาจากด้านท้ายแล้วก็มาถัวเฉลี่ย อย่าให้มันเป็นเศษเล็ก เราจะปูเต็มพื้นที่โรงจอดรถฟึบชิดแนวรั้วเลยนะครับชิดแนวรั้วเลย ชิดแนวรั้วเลยแล้วก็ด้านข้าง เก็บ slope ตรงนี้หน่อยนึง slope นี้ก็ต้องฝากเหล็กด้วยนะครับไม่งั้นมันจะแตกร้าวแล้วก็ล่อนได้ง่าย จะแตกร้าวแล้วก็ล่อนได้ง่ายฟึบเก็บ slope หน่อยนึง นี่ วิ่งมาเลยฟึบ อ่า ตามแนวบันไดตามแนวเฉลียงหน้าบ้านฟึบ อ้อมมาด้านข้างตรงที่นั่งหน้าบ้านด้านข้างตรงนี้ ปูเก็บงานด้านข้างตรงนี้เพราะเจ้าของบ้านลูกค้าจะมานั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็ปูเก็บงานให้ดู เรียบร้อยสะอาดสะอ้านตาแต่บริเวณรอบบ้านลักษณะนี้เราไม่ได้ปูอ้อมบ้านขนาดนั้นนะครับ รอบบ้านนี่คือเทพื้นรอบบ้านให้แต่ไม่ได้ปูกระเบื้องรอบบ้านให้ขนาดนั้น ถ้าพื้นที่ไหนที่เหลือเยอะๆก็จะมีพื้นที่ในการปลูกหญ้าปลูกต้นไม้เหลือให้ด้วย แต่นี้เราเทชิดเลย เทชิดเลย เนื่องจากบ้านหลังที่สองถูกขยับมาฝั่งซ้ายมือ นะครับถ้าตาม แปลนของที่ดินก็คือฝั่งซ้ายมือหน่อยนึง เพื่อให้โรงจอดรถ ได้เพิ่มขึ้นหน่อย ประมาณนั้นประมาณนั้น ตอนที่เราวางผังตีผังต่างๆเราจะต้องมองภาพรวมของบ้าน แต่ละหลังออกนะครับ จอดรถสองคันจะต้องเท่าไรยังไงระยะประตู พอเข้าจัดสรร หลังมุมจะต้องโดนตัดสี่สิบห้าองศาเห็นไหมครับ โดนตัดสี่สิบห้าองศา ถ้ามองเผินๆหลังคาโรงจอดรถ หลังที่หนึ่งจะยาวกว่าหลังที่สองเพราะหลังที่สองตามผังที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะโดนตัดสี่สิบห้าองศา อ่าสวัสดีครับคุณ สนทวิศักดิ์หรือเปล่าครับ จากปากเซทีมงานที่น่ารักของเรา ติดตามอยู่ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวดูด้านข้างตรงนี้นะ หลังแรก หลังแรกหน้าที่มันจะกว้าง ยาวไปตามแนวเลย นะครับ ถ้าดูตรงนี้จะเห็น ว่าหลังคาหลังที่หนึ่ง จะยื่นออกมามากกว่าหลังที่สองเพราะหลังที่สองโดนตัดมุมที่สี่สิบห้าองศา ตามข้อกำหนดของการจัดสรร ทำให้เสียพื้นที่ไปหน่อยนึง นะแต่ว่าก็เหลือเฟือสำหรับการสร้างบ้านห้าสิบสามตารางวา กรณีเข้าสู่กระบวนการจัดสรรบ้านเดี่ยวต้องเริ่มต้นที่ห้าสิบตารางวาขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นที่ห้าสิบตารางวาขึ้นไป ของเราหนึ่ง สอง ห้าสิบสาม สามถึงหก ห้าสิบเจ็ดพอหลังที่เจ็ด หกสิบห้า กว้างมากๆอ่าบ้านสวยขอบคุณมากครับ ทีมงานสียังไม่ได้มาลองพื้นยังไม่ได้มาเก็บงานยังไม่ได้มาขัดสักทีเพราะฝนตกตลอดจริงๆฝนตกตลอดจริงๆครับ นี่บ้านสวยไหมครับผม ของเราก็สร้างราคาตลาดครับราคาตลาด นะครับไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไป ที่เราเห็นอยู่คือบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องครัวสองที่จอดรถ บ้านแบบหลังใหญ่เลยขายในราคาเพียงแค่ สองจุดสี่เก้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับ สองจุดสี่เก้า ล้านบาทเท่านั้น นะจองจองภายในวันแม่วันนี้ลดอีกหนึ่งแสนบาท <laughs> ยาวมากๆที่ดินยาวตีกลมๆคือยี่สิบเมตร ความยาวความลึกนะยี่สิบเมตร หน้ากว้างสิบเอ็ดเมตรหน้ากว้างสิบเอ็ดเมตรโดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ยนะมันก็จะมีเศษมีจุดเราถือว่าเฉลี่ยเข้าใจตรงกันแปลนพื้นที่เราเห็น นะครับเจ็ด คูณสิบสี่เมตรนะ เจ็ดคูณสิบสี่เมตร หลังที่สามแล้วก็หลังที่สี่จะหันหน้าออกถนนภายในโครงการ เท่ากับอยู่หลังบ้านหลังที่หนึ่งหลังที่สองอ่าหลังที่สามจะอยู่หลังบ้านหลังที่หนึ่งหลังที่สอง มาเนี้ย โดยภาพรวมของโครงการเรา พรุ่งนี้เรามีสัมมนาสดซูเปอร์ วี พี คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีด้วยนะครับจัดเต็มให้สองวัน เรียนที่สถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการตรงนี้เลยครับนี่ ใกล้ๆนี้แล้วก็พาชมหน้างานจริงใกล้ๆตรงนี้เลย โอ้โหไม่ต้องเดินทางเหนื่อยไปไหนแล้วเห็นภาพชัดเจนเห็นหลักฐานชัดเจนว่าทำได้จริงแล้วเราก็จะพาเยี่ยมชม ทุกเฟสของ Enjoy Home เพื่อให้ทีมงานเราเห็นโมเดลที่ผมจับจองน่านน้ำในพื้นที่ นะว่าเดินทางมาถึงเฟสแปดแล้วนะสามหลังก็มีห้าหลังก็มีหกหลังก็มีเจ็ดหลังก็มี แต่ละเฟสแต่ละเฟสนะครับ ไม่ได้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่แบบว่าโอ้โหไกลเกินฝันไกลเกินเอื้อมไม่ใช่ สามหลังก็มีโดยเริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรกเช่นกัน พรุ่งนี้ทีมงานเราท่านใดที่กำลังเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยพรุ่งนี้เจอกันนะครับผม วันนี้ก็พักผ่อนให้เต็มที่แล้วพรุ่งนี้เจอกัน ท่านใดที่สนใจอยากที่จะเรียนรู้เจอกันรอบต่อไปวันที่สิบ สิบเอ็ดกันยายนนู่นเลยนะครับสิบ สิบเอ็ดกันยายนนู่นเลย เดี๋ยวเราจะต้องติดบัวตกแต่งตรงเสาโชว์สองต้นนี้ด้วยนะ ต้องมีบัวตกแต่งเหมือนเสาโชว์เฉียงหน้าบ้าน แล้วก็ตัดสีขาวอย่างนั้นเลยครับ แต่ทีนี้ช่างยังไม่ได้มาติด <laughs> ช่างยังไม่ยังไม่ได้มาติด พาชมกระเบื้องโรงจอดรถนะครับหกสิบคูณหกสิบ อ่าสองร้อยสามสิบสองบาทต่อตารางเมตรแพงไปไหมครับ ราคากระเบื้อง ลายนี้ถ้าจำราคาไม่ผิดนะสองสามสองต่อตารางเมตร เนี่ย หนึ่งจุดสี่สี่ กล่องหนึ่งจะมี หนึ่งจุดสี่สี่ ตารางเมตร ค่ากระเบื้องกับค่าฝีมือช่างนี่ถ้าว่าจริงๆเนี่ยเกือบจะพอๆกันนะ งานกระเบื้องกับ ค่าวัสดุกับค่าแรงเนี่ย <laughs> โอเคนะครับลายนี้ก็ดูแบบดูสวยดี ดูสวยแบบเรียบๆดีเข้ากับสีบ้านเข้ากับโทนของบ้านก่อนหน้านี้เราจะใช้สีออก เข้มๆหน่อยนะ สีเข้มๆหน่อย ก่อนนี้เราจะใช้สีประมาณนี้แต่แต่ว่ามันจะเป็นสีเดียวเลย เราใช้สีประมาณนี้เข้มกว่านี้หน่อยนึงแต่แต่ว่ามันจะเป็นสีเดียวแล้วก็เป็น ทั้งแผ่นเลยสีเดียวเลยหกสิบคูณหกสิบเหมือนกัน เฟสที่ผ่านมาแต่นี้เราเปลี่ยนลายใหม่ ก็ดูสวยดูมีมิติ ดูมีอะไรมีอะไรขึ้นมาหน่อย ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้ปูกระเบื้องค่าฝีมือก็โดยเฉลี่ยนะครับที่ ขามทะเลสอที่โคราชเราก็หนึ่งร้อยยี่สิบต่อตารางเมตร ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมและเป็นราคาที่ฝีมือ ทีมงานเราอาจจะได้แปดสิบในการเริ่มต้นเราก็ต้องดูให้ดีว่ามีความชำนาญขนาดไหนฝีมือดีไหม หรือว่าบางท่านได้ร้อยก็ถือว่าไม่ไม่ได้ สูงแล้วก็ไม่ได้ต่ำมากจนเกินไป แต่ราคามาตรฐาน ที่เราทำมาโดยตลอดก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถัวเฉลี่ยกันไป แต่ถ้าทั้งหลัง ทั้งหลังนะครับเราก็มาคิดแบบเหมา คิดแบบเหมาทั้งหลัง ก็จะลดต้นทุนเกี่ยวกับค่าแรงตรงนี้ได้ บางส่วน นะครับถัวเฉลี่ยงานต่อเนื่องอ่าก็คุยกับทีมงานช่างกับผู้รับเหมาอ่าโอเคมีม้านั่งหน้าบ้านมีซิงค์ด้วยมีตัวท็อปต่างๆก็คิดเหมือนเหมาไปเลยไม่ได้คิดเป็นแบบต่อตารางเมตรเป๊ะคิดเป็นจุดของผลงานเป๊ะอ่าตรงไหนมีการใส่คิ้วคิดเป๊ะไม่ได้ถึงขนาดนั้นโดยเฉลี่ยถัวเฉลี่ยกันได้ดูแลกันงานต่อเนื่อง โอเคนะครับก็ฝากด้วย กรณีเฟสแปดของเราเราเข้าสู่กระบวนการจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ ขนาดเล็กพิเศษคือไม่ต้องมีพื้นที่ส่วนกลาง ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าพวกสาธารณูปโภคต่างๆอาจจะไม่ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานเป๊ะ อะไรมากมายขนาดนั้นคือยืดหยุ่นให้ได้ เขาออกมาเพื่อที่จะให้ รายย่อย เริ่มที่จะขยับขยายเริ่มที่จะเติบโตเข้าสู่กระบวนการ ให้ง่ายขึ้นให้มากขึ้นจะได้ดูแลกันให้ดีขึ้นมีคณะกรรมการมีการตรวจสอบคุณภาพต่างๆเพื่อให้ผู้บริโภคได้ประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุด นะแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับ อะไรล่ะผังบ้านเมืองต่างๆให้มีการอยู่เป็นโซน นะครับเป็นชุมชนที่ไม่มันไม่ได้กระจัดกระจายจนเกินไปด้วย เขาถึงมีผังเมืองมีบล็อกสีต่างๆออกมานะครับแต่สำหรับมือใหม่ทีมงานเรากาดอกจันไว้เลย กฎหมายยังเปิดช่องนะครับยังสามารถให้เริ่มต้นสร้างแบบยังไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการจัดสรรได้อยู่ เรายังไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการจัดสรรสร้างแบบ อ่าไม่ยังไม่จัดสรรนะครับหรืออาจจะเป็นบางคำพูดที่บอกว่าแบบเลี่ยงจัดสรร อ่าที่จริงอ่ะเขาเปิดช่องให้ทำอยู่คือก้าวแปลงลงมายังไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการจัดสรร เราทำแบบนั้นก่อนดีกว่าครับ ทุนเราสร้างหลังแรกได้เลยสาธารณูปโภค เราสามารถยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสม แล้วที่สำคัญคือระยะเวลา กรณีจัดสรรกว่าที่ใบอนุญาตจัดสรรจะออกกว่าที่โฉนดจะออก ถ้ายังไม่จัดสรรนี่ได้โอนไปแล้ว สองสามหลังแล้วแบบนี้ มันจะเป็นภาพอย่างนี้นะมันจะเป็นภาพอย่างนี้ โอเคนะครับค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคิดใหญ่ได้แต่เริ่มต้นจากเล็กๆอย่างที่ผมบอก นะครับผมก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดสรรขนาดเล็กพิเศษจะได้มีข้อมูลแบ่งปันให้กับทีมงานเราต่อๆไปในโอกาส ข้างหน้าด้วยก็เป็นสิ่งดีๆเวลาทีมงานเราสอบถามมาโอเคอันนี้ผมเคยทำมาแล้วนะโอเคผมรู้รู้แล้วปัญหาเป็นอย่างนี้จะได้แนะนำกันถูกบางคนไปเจอที่แปลงใหญ่โค้ชอยากจัดสรรขนาดเล็กพิเศษเหมือนโค้ชตั้งแต่แรก เราก็ถามไปอ่ะมีทุนเท่าไหร่ทุนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วเคยสร้างบ้านสักหลังหรือยังยัง เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ แค่ระยะเวลา สี่ถึงหก เดือนเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วสำหรับมือใหม่ ต้องเข้าใจตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นกฎหมายยังเปิดช่องให้ทำได้อยู่แบบยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรเล่นเกมนั้นก่อน มันเป็นเกมที่เอื้อและก็เหมาะกับเรามากกว่า โอเคนะครับสั้นๆง่ายๆประมาณนี้ ขอตัวไปดูสถานที่ ต้อนรับทีมงานเราพรุ่งนี้สักนิดนึงนะครับเผื่อมีอะไรขาดตกบกพร่องมีอะไร ยังไม่ครบยังไงจะได้เตรียมการถูก แล้วเจอกันนะครับผมเจอกันในไลฟ์ต่อไปส่วนทีมงานเราที่เดินทางมาเจอกันพรุ่งนี้ จัดเต็มให้แน่นอนอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดีหนึ่งปีละล้านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในหัวคุณฮุสเซน คุณปันดีแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ